ครับผมสวัสดีทักทายกันจากไร่เรียนรู้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตอนกิ่งต้นเขียงเนี่ยต้นเขียงที่กินยอดนะฮะไอ้ต้นเหลียงบางท่านก็เรียกต้นเหลียงผักเหลียงผัดไข่หรือต้มไข่มดแดงต้มกะทิหรือ อะไรพวกนี้ฮะคือผักเหลียงเดี๋ยวผมจะมาตอนกิ่งให้ดู ทำไว้หลายกิ่งแล้วแหละหลายแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปก็เลยนึกได้ว่าเดี๋ยวจะมาตอนกิ่งให้ดูตรงนี้มันเหลืออยู่ต้นเดียวเดี๋ยวจะตอนกิ่งอุปกรณ์ก็มีกรรไกรครับกรรไกรก็มีคัตเตอร์ หรือจะเป็นมีดตอนกิ่งแล้วแต่ท่านถนัดกรรไกรก็เป็นกรรไกรตอนกิ่ง ถ้าท่านไม่มีกรรไกรตอนกิ่งก็ใช้คัตเตอร์อย่างเดียวได้ครับ คัตเตอร์ก็ควั่นถ้าเป็นคัตเตอร์เนี่ยมาดูตรงนี้ถ้าเป็นคัตเตอร์เนี่ย ถ่ายเข้ามาดูตรงนี้หน่อย เราจะควั่นสองรอยอย่างนี้ ถ้าเป็นคัตเตอร์เราจะควั่นตรงนี้รอยหนึ่งแล้วก็ตรงนี้รอยหนึ่งเราจะควั่นอย่างนี้แล้วก็ปอกเปลือกออกขูดตามปกติฮะตามหลักการตอนกิ่งไม่ต้องคือผมไม่ต้องสาธยายมากแต่ว่าถ้าเรามีกรรไกรอย่างเงี้ยถ้าเรามีกรรไกรอย่างเงี้ยเราคีบลงไปอย่างนี้ได้เลยแล้วก็เราหมุนพอหมุนเนี่ยพอแล้วก็เอานี่มาปอกเปลือกแต่ผมทำให้ดูเลยกันนะครับแล้วก็มีตุ้มตอนยังไม่หมดอุปกรณ์ตุ้มตอน ไปหลังอีก มีตุ้มตอนแล้วก็มีเชือก นะฮะ เดี๋ยวจะตอนให้ดู เข้ามาดูชัดๆก็ได้นะเห็น เดี๋ยวรีบกิ่งที่มันเกะกะออกนิดนึงครับ ตอนเนี่ยเราจะเลือกที่ไอ้ตรงเนี้ยอย่างเงี้ยมันเขียวไป อย่างเงี้ยมันเขียวอย่างเงี้ยคือก็ต้องตอนกิ่งลาย คือช่วงที่มันเป็นลายๆฮะคือมันจะพอดีไม่แก่ไม่อ่อนถ้าเขียวๆไปรากมันก็จะไม่ค่อยออกช้าแต่ว่าถ้าแก่ไปกว่านี้ถ้าเป็นสีแบบเป็นไม้แก่มันก็แก่เกิน อย่างนี้คือเราจะตอนตรงนี้เราคีบ แล้วหมุนเล็กเดียวครับหมุนทีเดียว เห็นไหมมันก็แล้วก็เราก็คีบเปลือกออกอย่างนี้ก็ได้ เปลือกมันก็ออก จริงๆต้นเขียงถ้าท่านทำเยอะๆคือควรจะปอกเปลือกแล้วก็ทิ้งไว้เป็นวันเลยนะครับ คือวันหนึ่งก็ควั่นเปลือกทิ้งไว้อีกวันหนึ่งก็ค่อยมา ตอนค่อยเอาขุยมะพร้าวมาหุ้มมาตอนเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องขูดอย่างเงี้ยถ้าเราควั่นทั้งไว้วันหนึ่งแล้วเราควั่นไว้ก่อนวันหนึ่งอ่ะเราจะไม่ต้องขูดเยื่อเจริญอย่างนี้ แต่นี่คือผมตอนให้ดูแล้วตอนเลยควั่นเลยมันก็ต้องขูด การที่มันจะรากออกเร็วไม่เร็วดีไม่ดีมันก็อยู่ที่การขูดเนี่ยฮะถ้าเกิดตรงนี้มันช้ำถ้าเกิดบนนี้มันช้ำมันก็ออกรากช้าเราต้องขูดกับสันมีดนะครับ เอาสันมีดขูดมันจะออกได้ดีกว่า แล้วก็ ขุยมะพร้าวตุ้มอย่างเงี้ยตุ้ม แล้วก็ทำตุ้มไว้ก่อนแล้วตุ้มก็ความชื้นก็พอดีไม่เยอะไม่มากแล้วก็ผ่าให้เข้าถึงกลางพอดี ให้เข้าถึงกลางอย่างนี้ เชือก แล้วก็แบะออก เราแหวะออกหน่อยนึงมือ อย่างเงี้ย ก็แหวะออกอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาหุ้ม คือสำคัญคือตรงนี้ให้อยู่ตรงกลางนี้ ตรงกลางนี้มันจะชื้นนานที่สุด ชื้นได้ดีที่สุด คือถ้าเกิดเราเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์เท่ากับว่าตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้เกินบนนี้เกินเห็นไหมถ้าเราก็เดี๋ยวไม่จริงเราก็เลื่อนอันนี้ขึ้นมาตรงกลางนี้ข้างล่างนี่ช่างมันครับข้างล่างนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่ให้ตรงเนี้ยให้ตรงนี้มันอยู่ตรงกลางกลางกลางถุงแล้วก็ จัดอันนี้ให้ดีแล้วก็หุ้มเข้ามา เชือกมัด ท่านจะมัดแบบเชือกเส้นเดียว มัดแบบตอกหรืออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ถนัดผมถนัดแบบจะมัดข้าวต้มอย่างนี้สองที มัดข้าวต้ม ขุยมะพร้าวนี่ความชื้นต้องพอดีนะครับ ถ้าความชื้นมากไปหรือน้อยไปมันก็ถ้ามากไปรากมันก็จะไม่ออกง่าย ถ้าน้อยไปมันก็จะแห้งเกิน พอดีอยู่ตรงไหนคือเราพอเรามัด แน่นแล้วน้ำมันก็ เนี่ยปนี้พอดีคือน้ำมันก็จะออกมาไอ้นั่นเอง ถ้ามันน้ำเยอะเกินน้ำก็จะออก ถ้าเราทำกิ่งสูงๆมันก็จะเลอะมือ ไปหมด ถ้ากิ่งต่ำๆอย่างนี้ไม่เป็นไรน้ำก็ออก แค่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งที่ตอนไว้แล้ว อันนี้ผมเพิ่งตอนตรงนี้ ตรงนี้มีอยู่กิ่งเดียวที่ตอนได้ เนี่ยตรงเนี้ย พอเราตอนปุ๊บตัดไปพออีกสักเดือนครึ่งหรือประมาณเกือบ2 เดือนเดือนครึ่งอ่ะ เราตัดตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้มันก็จะแตกขึ้นมาสองยอดใหม่อะไรใหม่ มันก็ไม่หมดมันก็แตกใหม่ แล้วก็ตัดปุ๊บแล้วก็ตัดออกมาแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวผมพาไปดูที่ตัดเพิ่งตัดลงไป โอเค เดี๋ยวผมเอากล้องมาดูนะครับ